สวัสดีค่ะจ๋าทารอตสวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาอัปเดตกันว่าในวันนี้ตอนนี้วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน และมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะพี่ไพ่10ไม้เท้า 9ถ้วย เด็กถือไม้เท้า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ จริงๆตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีแต่คนอยากเข้าหา มีแต่คนอยากเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนัก ไม่ว่าจะเหนื่อยเพราะเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเหนื่อยเพราะเรื่องของการทำงาน หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์กับคนรอบตัว คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยจนคุณไม่อยากจะแบก ไม่อยากจะแบกความรู้สึกของใคร คุณอยากกลับมาจัดการความรู้สึกของตัวเอง ในตอนนี้คุณอาจเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร บางคนอาจจะเลิกลากับคนรักไปแล้ว บางคนอาจกำลังที่จะเริ่มต้นใหม่กับงานใหม่ สังคมใหม่ ชีวิตใหม่ แต่คุณเลือกที่จะปล่อยวาง สิ่งที่ทำให้คุณเหนื่อย สิ่งที่ทำให้คุณหนัก คุณทิ้งทุกอย่างไว้ในปีที่ผ่านมา และกำลังจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เริ่มต้นใหม่โดยการให้โอกาสตัวเองได้เจอสิ่งดีๆในชีวิต นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะว่าเขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาด้วยนะคะพี่ไพ่ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาด้วยนะคะ ราชินีถือดาบ คนที่คุณมาถามถึง คือคนที่คุณเลือกที่จะตัดเขาออกจากชีวิต ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณขอเป็นคนเลือกทางเดินให้กับตัวเอง และคุณก็เลือกที่จะตัดเขาออกไป แล้วในตอนนี้คุณก็สร้างกำแพงให้กับตัวเอง สร้างกำแพงที่จะไม่เปิดรับเขากลับมาในชีวิตของคุณอีกในรูปแบบที่มันง่ายเหมือนที่ผ่านมา คุณกับเขาอาจจะเคยรักๆเลิกๆกันมาหลายครั้ง แล้วคุณก็เป็นฝ่ายที่กลับไปในความสัมพันธ์นั้นทุกครั้ง แต่ในตอนนี้คุณเลือกที่จะตัดเขาออกไปและเลือกที่จะปิดกั้นตัวเองจากเขาเช่นกัน The Star คนที่คุณมาถามถึง คือคนที่คุณค่อนข้างคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มาก คุณอาจจะเคยคิดว่าคนคนนี้จะคือคนรักคนสุดท้ายของคุณ คนคนนี้คือคนที่คุณอยากสร้างชีวิตครอบครัวด้วย เขามาวาดฝันวาดหวังให้กับคุณ พูดถึงอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าในวันนั้นคุณจะมีสถานะที่ชัดเจนต่อกันแล้วหรือยัง แต่คนคนนั้น คนที่คุณยังคิดถึงอยู่ เขาพูดถึงอนาคตที่มีคุณกับเขาอยู่ในนั้น มันทำให้คุณค่อนข้างรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนั้น มันจะเป็นไปได้ด้วยดี มันจะเป็นความจริง มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น และมีแนวโน้มที่จะอยู่ด้วยกันได้ในอนาคต เด็กถือไม้เท้า แต่สุดท้ายในตอนนี้คุณเลือกที่จะถอยออกมาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เริ่มต้นใหม่กับสังคมใหม่ๆ บางคนคุณอาจจะโยกย้ายถิ่นฐานเลย เพื่อไม่ให้มีการได้ติดต่อ ไม่มีการพูดคุย ไม่มีการพบเห็นกันอีก เพราะคุณอยากจะกลับมาปรับ mindset ตัวเอง อยากจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ย้ายที่อยู่ ย้ายที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่ย้ายที่อยู่หรือที่ทำงาน แต่ในตอนนี้คุณกลับมาเริ่มต้นใหม่และสามารถยืนได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณรู้ดีนะคะว่าคุณก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งมาก คุณก็ยังต้องใช้เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจบางอย่าง เพื่อทำให้ตัวเองมีแรงผลักดันก้าวขึ้นไปข้างหน้า แต่ในวันนี้คุณรู้สึกได้ว่าอย่างน้อยคุณลุกขึ้นยืนได้แล้ว คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว โดยที่ไม่ต้องเรียกร้องหรือร้องขออะไรจากเขาคนนั้นอีก แต่บอกได้เลยนะคะ ไนท์ถือเหรียญขึ้นมา คนคนนี้เขากำลังจะกลับมาหาคุณ เขาจะกลับมาพร้อมกับความชัดเจน เขาจะกลับมาหยิบยื่นสถานะ หยิบยื่นอนาคต หยิบยื่นความชัดเจนที่เคยมีระหว่างกันให้กับคุณอีกครั้ง คนคนนี้ในตอนนี้เตรียมพร้อมแล้ว เตรียมตัวแล้ว บางคนอาจจะทักทายคุณมาแล้ว แต่เป็นการทักทายในเชิงที่แค่อยากรู้ปฏิกิริยาของคุณ ว่าปฏิกิริยาของคุณเป็นในรูปแบบไหน เพื่อที่เขาจะได้วางแผนต่อไปว่าเขาจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้กลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง แต่สิ่งที่เขาอยากตั้งใจทำให้คุณก็คือ การกลับมาหยิบยื่นความมั่นใจ กลับมาหยิบยื่นสถานะ กลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆ เพื่อให้คุณเชื่อใจเขาอีกครั้ง คนคนนี้กำลังเตรียมพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณ เขาอยู่บนหลังม้าแล้วเพียงแต่ยังไม่ได้ออกเดินทาง ตอนนี้เขากำลังรอดูสถานการณ์ต่างๆรอบตัว รวมถึงรอดูปฏิกิริยาของคุณอีกครั้ง เพื่อที่จะกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้ ไนท์ถือดาบ ราชาถือดาบ ขอโทษด้วยนะคะ ราชาถือดาบ คุณกับเขา ตัดกันไม่ขาดค่ะ ราชินีถือดาบ ราชาถือดาบขึ้นมาคู่กัน คุณกับเขายังมีความเป็นคู่กัน คุณกับเขาเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนกันมาก หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะความดื้อดึง ความมีความคิดเป็นของตัวเอง ความเชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งในวันนั้นอาจจะเป็นทั้งตัวคุณและตัวเขาก็ได้ ที่ต่างมีทิฐิมานะไม่มีใครยอมกัน มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณต้องหยุดชะงัก มันเลยทำให้ความฝันและความหวังของคุณมันพังทลายไป และคุณก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นว่าถ้าจะมีความรักที่ดี คุณต้องไม่เหนื่อยไม่หนักไม่ทุกข์ใจ คุณเลยเลือกที่จะตัดเขาออกไปจากชีวิต คนคนนี้ในตอนนี้เขาตั้งใจแล้วว่าเขาจะกลับมาในชีวิตของคุณ และเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมาในชีวิตของเขา เขาเป็นคนที่ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วเขาจะไม่ย่อท้อ ถ้าเขาตั้งใจทำอะไรแล้วเขาจะไปให้สุดทาง เขาจะไม่มีวันถอย เพราะฉะนั้นขอให้คุณเตรียมใจรับกับการ กลับมาของเขาในเร็วๆนี้นะคะ Judgment นอกจากไพ่คู่จะขึ้นมาแล้วไพ่เวรกรรมมันก็ยังขึ้นมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าคุณกับเขาไม่มีวันที่จะตัดกันขาด คุณกับเขายังมีบุญสัมพันธ์มีกรรมสัมพันธ์กันอยู่ ยังจะต้องกลับมาในชีวิตของกันและกัน กลับมาชดเชย ชดใช้สิ่งที่เคยทำให้แก่กัน ไม่ว่าจะเรื่องดีๆ หรือเรื่องที่ทำให้กันและกันเจ็บปวดเสียใจ คุณยังตัดเขาไม่ได้ เขาก็ยังตัดคุณไม่ได้ คุณกับเขายังจะต้องได้กลับมาชดใช้เวรกรรม กลับมาทำสิ่งดีๆให้แก่กันอีกครั้ง และ สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้คุณรับรู้นะคะ ว่าในตอนนี้เขาได้รับผลของการกระทำนั้นแล้ว ไม่ว่าจะการที่เขาดื้อดึงเอาแต่ใจ การที่เขาทำอะไรตามใจตัวเอง โดยไม่คิดถึงใจของคุณ ในตอนนี้เขาได้รับสิ่งที่เขาเลือก ได้รับผลจากสิ่งที่เขาทำแล้ว และเขารู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเขาในตอนนี้ มันมาจากผลของการกระทำและผลของการตัดสินใจของเขาเอง สี่ไม้เท้า จ๋ามองเห็นว่าการพยายามกลับมาในความสัมพันธ์ของเขา มันจะสำเร็จนะคะ เพราะจริงๆในใจของคุณถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนเลือกตัดเขาออกไปจากชีวิต ถึงแม้ตัวคุณเองจะเป็นคนสร้างกำแพงให้กับเขา แต่ในใจของคุณคุณยังรักยังรู้สึกดีกับเขา เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยละความพยายาม คนที่มีความตั้งใจจริงแบบเขา คนที่ทำอะไรจะต้องทำจนสุดปลายทาง เขาจะกลับมาซื้อใจคุณได้สำเร็จ เพราะหนึ่งความที่คุณกับเขามีความเป็นคู่กัน ความที่ยังมีบุญกรรมสัมพันธ์กันอยู่ ดังนั้นบวกกับความตั้งใจจริงของเขา เขาจะทำสำเร็จ เขาจะดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์นี้ได้อีกครั้ง และการกลับไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นอกจากคุณจะได้ความชัดเจน ความมั่นคง ความมั่นใจจากตัวเขาแล้วที่เขาเตรียมมาหยิบยื่นให้กับคุณ ความสัมพันธ์นี้มันเลยสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้ไกลกว่าในอดีต สิ่งต่างๆที่คุณเคยวาดฝันวาดหวังไว้ด้วยกัน เขาจะกลับมาทำให้กับคุณ เขาจะกลับมาหยิบยื่นสิ่งเหล่านั้นให้กับคุณ อนาคตที่มีคุณสองคนร่วมกันอยู่ในนั้น มันจะเป็นไปได้จริงด้วยน้ำมือของคุณและเขา 9ถ้วย ถ้าหากคุณสงสัยว่าในตอนนี้เขามีความสัมพันธ์กับใครไหม ถ้าหากเขากลับมา คุณก็อยากให้เขากลับมาในสถานะที่ไม่ผูกติดกับใคร ขอให้คุณรู้เลยนะคะว่า คนคนนี้กำลังพยายามเคลียร์ตัวเอง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่มีภาระพันธะใดๆ ถ้าหากเขาเคยนอกกายนอกใจคุณ หรือเขาเคยเป็นคนเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์ เพราะจริงๆจากไพ่ที่ขึ้นมาเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากนะคะ คนคนนี้กำลังจะเคลียร์ตัวเอง เขาพยายามจะใช้เสน่ห์ของเขาให้อยู่ใน limit ที่เหมาะสม เขาจะไม่เปิดกว้างให้ใครเข้ามาง่ายๆเหมือนในอดีตอีกแล้ว เขาจะพยายามเอาเสน่ห์ที่เขามีมาใช้กับคุณแค่คนเดียว และเขาจะพยายามเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่ไม่ให้ใครเข้าหาเขาได้ง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วนะคะ 10 ไม้เท้า เขารู้นะคะว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้ การที่จะทำให้คุณกลับมาเชื่อมั่น มั่นใจในความเป็นเขาอีกครั้ง มันจะต้องเหนื่อย มันจะต้องหนัก มันไม่ง่าย เพราะคุณมีกำแพงให้กับเขาแล้ว ดังนั้นเขาจะต้องทำงานหนักมากที่จะให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์ แต่ความดื้อดึง ความตั้งใจจริงของเขา ขอให้คุณไว้ใจได้เลยนะคะว่า ไม่ว่าคุณจะมีกำแพงแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะให้บททดสอบเขามากมายแค่ไหน คนคนนี้ก็จะทำทุกอย่างให้สำเร็จ คนคนนี้ไม่กลัวต่อความเหนื่อย ไม่กลัวต่อความหนัก เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าการกลับมาในครั้งนี้มันไม่ง่าย ดังนั้นเขาจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ และไพ่6ถ้วยขึ้นมา นั่นหมายความว่าเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้จริงๆ คนที่คุณมาถามถึงเขากำลังจะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง คนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ คนคนนี้จะกลับมาหยิบยื่นความรักที่ดีให้กับคุณอีกครั้ง เร็วๆนี้คุณจะได้รับการติดต่อจากเขานะคะ เร็วที่สุดคือภายในเดือนกุมภาพันธ์ เขาจะติดต่อคุณมาอีกครั้ง แต่ช่วงเวลานี้ตั้งแต่วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ จนกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะไปต่อได้ด้วยดี เขาจะติดต่อคุณมาเป็นระยะระยะ จนเขามั่นใจว่าคุณไม่โกรธไม่เกลียดเขาแล้ว และมีแนวโน้มว่าเขาจะเข้าไปในใจคุณได้อีกครั้ง คนคนนี้ถึงจะเริ่มลุก คนคนนี้ถึงจะมาอย่างสม่ำเสมอ แต่ช่วงนี้เขาอาจจะยังมามาหายหายอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณเตรียมรับมือกับคนคนนี้เอาไว้ เพราะเขาจะกลับมาเร็วๆนี้ และไม่มีทางที่คุณจะตัดเขาทิ้งได้ง่าย ๆ คุณต้องใช้ความใจแข็งเป็นอย่างมาก ถ้าหากคุณคิดจะตัดคนคนนี้ออกไป เพราะบุญกรรมสัมพันธ์ที่ยังมีกันอยู่ มันเลยค่อนข้างยากที่จะทำให้คุณตัดเขาออกไปจากชีวิตได้ในตอนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวราศีมังกร ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวราศีกันย์ ชาวราศีธนู ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก คนที่เกิดวันที่ 8 18 28 คนที่เกิดวันที่ 15 25 คนที่เกิดวันที่ 14 24 คนที่เกิดวันที่ 9 19 29 และคนที่เกิดวันที่ 14 กับ 24 นะคะ ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% ถ้าใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ เม้นรับคำทำนายไปนะคะ และจ๋ารบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ